ดูดิน้องหนักหนักเท่าไหร่ละเฮ้ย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 น้องหนักเท่าไหร่ละอืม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 เกือบกิโลเนี่ยเจ็ดขีดกว่า
อืมถึงเหรอ
นี่อ่ะ เจ็ดขีดกว่านะแม่ โอ้ ดูดิไม่ธรรมดา
อันนี้ไปฉีดปลวกหน่อย ไม่ไหวไม่ฉีดก็ไม่ได้
เห็นไหม เห็นไหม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  เห็นไหมครึ่งกิโลเห็นไหม
ตั้งครึ่งโลแล้วตัว
ตัวนี้น้องกี่ขีดเนี่ย ครึ่งกิโลเหมือนกัน
ตัวสองสองตัว
เออ เออ
จัมโบ้กับเจเอ็นครึ่งโลแต่ละตัวนี่
อืม อย่างนี้ก็ครึ่งกิโล นะ นี่แอดเบลหนักเท่าไหร่ โอ้ my god เจ็ดขีดกว่านะแม่แอดเบลเนี่ย โอ้ฮ่าฮ่า น้องน่ารักจังเลย แง่แง่แง่ทำเป็นขู่แหมร้ายนะ
มันชื่อใจแอนมันชอบโวยวาย
เจเจแอนเหรออ๋อนี่อ๋อเห็นตามันแอดเบลแล้ว
ชื่อใจแอนนั้นเป็นผู้ชาย
เอาจริงเหรอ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 
เป็นผู้ชายแล้วก็มันซ่ามันดุ
กัด ซ่าใช่ไหม
โวยวายเหมือนใจแอน
ดูดิเห็นไหมดูนี่ เกือบกิโลเหมือนกันไอ้ดูมันร้าย
นั่งไม่ได้เลยนั่งแล้วมันขึ้นหลังเลย
ขี่ขี่หลังแม่เลยดูดิดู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 อืม
กระโดดลงพอพักก็
อืม
กระโดดขึ้น
อืมไอ้จัมโบ้
ซ่ามากนัก
ไอ้จัมโบ้ จอมซนอืม เฮ้ย เนี่ยเล่นหางตัวเองแล้วละอืม อืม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 นกจังเลยนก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  อืม
ตัวนี้มันได้กินเยอะๆมั้งตัวนี้มันเพิ่งหัดกิน
ว้าวน้องกินเหรอ
เดี๋ยวมันจะหนีซะอีกกัน
อร่อยไหมลูก
มันเพิ่งหัดกินตัวนี้
อร่อยนะ อืม
จัมโบ้กับใจแอนกินนานแล้ว
นี่เขากินอาหารเป็นกันแล้วนะ
อันนี้มันไม่ยอมกินอยู่นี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 ่
เฮ้ยนี่ของลูกนั่นตัวเองเข้ามาได้ไง อาหารอันโอชะ เอ้าตัวนี้หาที่อือ น้องอือเหรอ
มันนี่นะ
หาที่อือ ผุดใหญ่ละผุดใหญ่ละ เอ้า อันนี้สนจังเลยจัมโบ้นี่
เออมันซ่าจะตาย
เออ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 
มันจะร่าเริงมันกระโดดเลยมันโจ้อยู่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตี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 ยกตีนใส่ ทำท่าจะนี่ เอ๊ะ เล่นนะยอกนั่น
มันมีความสุขมากเลย
อืม
ร่าเริงกระโดดเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว
อืม อืม อืม
แต่ตัวเล็กอยู่ไหนนั่นไปกินด้วยกันไปเร็ว
อืม เอาเออโอ้ไม่ถ่ายเออดีกว่าแม่นิ่มกินข้าวอะไรแล้ว
ผู้หญิงสองนางนี้นะไม่ค่อยกินแล้วผม เน่
เอามากินลูกมาลองกินตัวนี้ยังกินไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ
เป็นเป็น
เป็นเป็นแล้วเหรอ
เป็นเหมือนกันนะแต่กิน
กินน้อยอยู่ใช่ไหม
แต่ในสองตัวนั้นมันกินนานแล้วแม่กินทั้งหน่อย รูปหางแม่อยู่อีก คำนี้มันกินน้ำไม่เป็นมันจะเอาจมูกจุ่มลงไปแล้วก็จามมาชิ่วแล้วก็เลีย กินไม่เป็นไง
ไอ้นี่แข็งแรงกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
เอ้า เอ้านี่ไม่ใช่นี่นึกว่าตัวโน้นไหนนี่ นี่ ไอตัวเซียนกิน
กินน้ำเป็นแล้วนะเห็นไหม นี่ผอมไปหน่อยหนึ่งตัวเนี้ย
ไอตัวเล็กนู่น ก็สองตัวนู้นมันกินไม่เป็น
ครึ่งกิโล
ที่กินน้อยอยู่ก็ไอตัวนั้น
อ่ะกินกับแม่อ่ะกินกับแม่นิ่ม
กับไอตัวที่อยู่ในทราย
อ่ะน้องอือเสร็จแล้วเหรอน้องอือเสร็จแล้ว
เจอเป็ดเดี๋ยวเจอทั้งแมวเจอทั้งเป็ด
<laughs>
ดูกินนะ แล้วเวลาไปอยู่ใกล้มันมันคูด้วยนั้น
อร่อยไหมลูก คูเมื่อกี้พ่อเอาไปชั่งเอาชั่งน้ำหนักมันคูเลย
มันคูน้ำดูนะไอ้นี่ดูดูดูตีนมันอุ้งตีนมันดิ
ร้อย ร้อยไหมลูกร้อยไหมร้อยเองนะ
ดูอุ้งตีนมันดิ มันยังกระเสืออยู่ตีน